อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพบพ้อผมคือเก่านะครับมื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับหนุ่มน้อยอีสานในเมืองกรุงครับมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ครับ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องเอ้ยเต็มโตครับ นี่ได้มาจากตลาดครับพี่น้องไก่ต้มน้ำปลาตัวใหญ่ แน่นๆเลยครับหนึ่งโตอู้พูดนะมีปีกนะครับแล้วก็ซื้อเพิ่มมานี่เป็นตูดครับดากนี่แหละครับพี่น้องเนาะ มักครับมักดากนะพี่น้องเนาะดากล้วนๆซื้อเพิ่มมาครับ มาพี่น้องมาพร้อมกับแจ่วที่เขาแถมมาเลยนะครับเป็นแจ่วซีฟู้ดเนาะแล้วก็มีน้ำซุปให้พร้อมพาพี่น้องเนาะมาแต่งผ้าขาวผ้าหน้ามากินน้ำกันเด้อครับเด้อขอบคุณนะครับเนาะก่อนสิรับชมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมกันมาเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่มื้ออื่นนะครับเด้อลงคลิปสู่มือเด้อครับเรามาพี่น้องมาแต่งเขามากินน้ำกันเนาะเห็นเวลาจักโมงก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับเด้อเห็นคลิปนี้ประมาณจักโมงนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับเด้อมาคุยกันหลายๆนะครับแชร์ออกไปหลายๆจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเสมอเด้อครับเด้อมาพี่น้อง พร้อมครับพร้อม ลุย คลิปมื้อนี้สิบ่เน้นกินข้าวเหนียวหรอกโอ้ผมเป็นคนแบบกินข้าวคำใหญ่แล้วครับเป็นข้าวเหนียวไหมครับ <coughs> มันก็เลยเฮ็ดให้อิ่มไว <coughs> มื้อนี้กินข้าวแลงมาแล้วครับ สิมาจัดอันนี้ซื้อมื้อนี้ ชิมเบิ่งดากครับพี่น้อง เป็นการประเดิมน้ำจิ้ม โอเคครับ มาพี่น้องเน้นคาถ้วย อืม อืมพี่น้อง อืม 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 ก็ฝากพี่น้องเบิ่งให้จบเลยนะครับเด้อเบิ่งคลิปนี้จนจบเลยครับเนาะ นะพี่น้อง สูตรนี้มึงก็ได้ <laughs> อาจจะกินมูมมามมีอย่างก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะครับเด้อ เป็นหวัดด้วยนี่ไม่ค่อยสำบายครับเจ็บคอ เปื่อย ปกติร้านนี้ผมซื้อกินดูครับเป็นกับแกล้มเนาะแต่ก่อน <laughs> จิตใจแซ่บครับร้านนี้ คันอยู่ชลบุรีอยู่ในอมตะกะนี่นะครับพิกัด ตลาดอ่าเขาเรียกว่าตลาดเอื้อ ดากจุง มักครับดาก อืม นะพี่น้องจุ่ม อืม อืม สุดยอดครับ มาตรฐาน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเก่งกาจ อืม ขอท้าครับ แซ่บๆพี่น้อง กินเบิร์ดบ่เบิร์ดกับบลูคือกันเด้อครับเด้อ ฝากรับชมตอนจบ นั่น เพราะว่าผมกินข้าวมาเนี่ยแหละครับ กินข้าวมาหาโมงตอนนี้สามทุ่มอ่ะเนาะ ดากล้วน เบิ่งพี่น้องขอสามดากเลย ดอกนี้สามดาก สด มัน บางคนว่าคิวว่าเลี่ยน ผมเนี่ย บ่ไปไหนครับได้ บ่ติดครับ มันแซ่บ ปีกครับ เปื่อยดูดดูเลย โอ้ตีน อืมหอนๆอยู่เลยครับ อืม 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 ผมว่ากินได้จะเครื่องโตกันนะสิอิ่มแล้วนะครับ อืม เนื้อแน่นๆ อืม นุ่มพี่น้องอืม หนัง โอ้เลี่ยน เริ่มเลี่ยนพี่น้อง <laughs> บ่มีผักโอ้ลืม ลืมผักมาเก็บ อือฮึ อ่า โอเคพี่น้อง เบิดไปเครื่องโตนะครับแล้วโอ้ดากก็บ่เบิด ปีกปีก โอเคครับมื้อนี้ก็เมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อไก่ต้มน้ำปลาในตลาดมาครับโอ้แซ่บคือเก่าครับอิ่มๆเนาะอิ่มๆอิ่มครับรอบดึกเนาะ ปิดจ็อบครับโอเคเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมมาจนจบนะครับเนาะก็ คือเก่าครับฝากเป็นกำลังใจเลยนะครับเด้อคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับ มื้ออื่นมาพ้อกันใหม่นะครับคอมเมนต์มาเลยครับอยากให้ผมกินหยังเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับคันว่างนะครับเนาะคันมีโอกาสที่จัดให้เลยครับเนาะ ก็มีขอมาเรื่อยๆนะครับผมก็จัดให้ได้ไวเติบอยู่นะครับมาว่าช่วงนี้ก็คิดเมนูคือกันครับก็ซอยกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณนะครับเนาะกับมื้อนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องโอเคสวัสดีครับ